จัดงาน <laughs> อาเจ้เป็นน้องรักของผมนะครับ แต่ว่าไม่รู้ใครเป็นคนจัดงาน นั่งงงอยู่เนี่ย งานอะไรก็ไม่ทราบภูเขาทองนะครับ
พี่หงาพี่หงารู้จักภูเขาทองไหม
รู้ครับ
อ่านี่
วัดสะเกศครับ
อ่า คือคือ อ่าขอเล่าหน่อยที่โอ้โหพี่เปรมป๋าเปรมไม่ลืมเล่าเลย ก็คือว่าคือพวกเราเนี่ยเรียน เรียนที่วัดสะเกษกันมาพี่หงามศสี่มศห้าแล้วก็มาเรียนที่รามคำแหงก็จะเป็นจะใช้ใช้ ชื่อซุ้มภูเขาทอง
ครับผม แก๊งภูเขาทอง
แก๊งภูเขาทอง
ไม่ใช่นักเลงภูเขาทองนะครับ
ก็คือวันวันนี้ที่ว่ามีงานจริงๆแล้วคุยกันเอ่อประมาณสักห้าหกคนนะพี่หงาบอกว่าเออ เราก็น่าจะแบบคือโรงโรงเรียนที่ที่วัดสะเกษนะเขาเขาเขาจะมีจัดงานทุกทุกทุกปีปลายปีเป็นงานโรงเรียน ว่าเออคิดว่าน่าจะเอา เอาคาราวาน พี่หว่องไปเล่นด้วยมันจะมันมันจะเป็นสีสันดีเพราะว่า เมื่อก่อนมันไม่เคยมีใครแล้วมันก็เหมือนเดิมอ่ะพี่หงา
ครับผม
แล้วเราก็เบื่อไง
โอ้โห
เออนายกไปแล้วทำยังไง นายกไปแล้วเราก็เบื่อมากเลยเออเราก็เลยคิดว่าเออเอาพี่หงาพี่หว่องไปเล่นมั่งเราจะมีความรู้สึกว่าเออโอเคดีไหมพวกเราพวกเราเพราะนี่น้องๆเด็กวัดสะเกษทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ก็เลยก็เลยคิดก็เลยบอกว่าเอออย่างนั้นเราจัดงานก่อนก่อนที่เขาจะจัดงานเอ่อในในช่วงของเอ่อเป็นงานของวัดสะเกษจริงๆเราก็เลยจัดรวมพี่น้องตั้งแต่รามคำแหงปีสองสองครับเอ่อรหัสพี่หงารหัส
อ๋อครับครับเข้าใจครับ
รหัสสองสองผมสองห้าแล้วก็น้องๆพวกนี้ก็จะไล่ลงมาสองหกสองเจ็ดจนถึงสามหนึ่งสามสองไปนู่นนะครับ
สามเจ็ดแล้วพี่มาเนี่ย
ฮะ
มิมาถึงสามเจ็ดแล้วเนี่ย
สามเจ็ดเลยเหรอโอ้โห คือคือคือมันมันเป็นอย่างนี้อย่างพี่หงาพี่หว่องก็เหมือนกับพี่ชาย พี่ชายพวกเรานี่แหละเพราะนั้นคือเหมือนกับถ้าเรารวมตัวกันได้อย่างนี้ เราก็จะจัดทุกปี เราก็จะจัดทุกปีเพื่อให้พี่น้องมาได้รวบรวมและได้มาเจอกันแบบนี้ แล้ว งานนี้คือเหลืออาจจะเหลือไม่มากนะครับแต่อาจจะเหลือไม่มาก ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเหลือเท่าไหร่ก็ช่างหัวมันไม่เป็นไร
เหลือก็ดีแล้ว
ฮะเหลือก็ดีเออแพ้รู้แล้ว แต่ว่าคือรวมรวมรวมพี่น้องรวมพี่น้องของพวกเรา เข้าใจว่าเวลาเราจะทำอะไรมันต้องมีพี่มีน้องเข้าใจไหมครับไม่มีพี่มีน้องเราทำงานไม่ได้ ก็มี วันนี้มีอาจารย์อาจารย์ผมมาคนหนึ่งนะ อาจารย์ครับอาจารย์ครับขอขอเชิญขอเลย อาจารย์ละ
อาจารย์รักผมเลยนี่เหรอ
ครับผม
สอนสอนศีลธรรมครับสอนศีลธรรมอาจารย์ครับขอเชิญอาจารย์ไปกองหน้าเวทีเลย ไม่เหลือแล้วเหลือคนเดียว